ก็สวัสดีครับมาวินนะครับ วันนี้มาวินได้รับจดหมายจากโรงพยาบาล BNH ที่ไปนอนปวดท้องอยู่ 3 เดือนนะครับ เราก็ย้ายไปผ่าตัดที่หอผู้ป่วยจิตเวช สักอาทิตย์หนึ่งก็หายนะครับ แล้วก็นี่คือจดหมายที่พยาบาลเอามาให้นะครับ ส่งมาถึงบ้านเลยนะครับ จะอ่านหน้าซองว่าพี่มาวินนะครับ ก็เราจะมาเล่น Q&A กันตอบคำถามนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ทราบเลยว่ามีอะไรคำถามอยู่ข้างในนะครับ คนที่ถามเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ พี่อายุเท่าไหร่คะ 43 ปีครับ พี่หายปวดท้องหรือยังครับ หายแล้วครับ แต่ว่ายังเจ็บแผลที่หน้าอกอยู่ พี่มีคนที่ชอบหรือยังคะ พี่ชอบคนที่ชื่อเอวา ซันโฟเอวาครับ พี่ทำงานอะไรคะ พี่ผมช่วยงานบ้านครับ ไม่ได้ทำงานอะไรครับ ผมเป็นคนพิการครับ ผมเป็นออทิสติกครับ แล้วก็โชว์แผลผ่าตัดให้หน่อย อันนี้ขอกันมาเยอะนะครับ พวกนี้นะครับเขาให้ยานอนหลับผม แล้วผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาส่องกล้องดูนิ่วในน้ำดีของผมนะครับ แล้วเจาะไปเจาะมาก็เจอนิ่วแล้วก็นิ่วออกนะครับ คุณแม่บอกว่าผมดูผอมลงนะครับ แล้วก็จริงครับ เพราะว่านิ่วมันออกมาแล้วเนี่ย 82 กิโล ตอนนี้ชั่งน้ำหนักได้ 78 กิโลนะครับ ก็ Q&A วันนี้ถามคำถามก็เขาถามมาแค่นี้อะครับ ก็ขอสิ้นสุด Q&A เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ